อัปเดตเทคโนโลยีล่าสุดของโลกนะครับผมชาร์จมือถือแบบ
ครับ
wireless นะครับโดยที่ไม่ต้องเอามือถือวางบนแท่นชาร์จ
นั่นนะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราสองคนมาเล่าให้ฟังครับผม
ครับ
โอเคครับวันนี้จะมาอัปเดตนะครับเทคโนโลยีที่ได้ชื่อว่าอาจจะพลิกวงการของสมาร์ทโฟนไปอีก 10 ปีหลังจากนี้ก็ได้นะครับผมเป็นเทคโนโลยีที่นะครับผมสามารถทำให้เรานะครับชาร์จโดยที่ไม่ต้องเอามือถือวางบนแท่นชาร์จ
อ่าฮะ อืม
เป็นการชาร์จแบบ wireless
เอาก็ชาร์จแบบ wireless มันก็ปกติหรือเปล่า
แต่รอบนี้เนี่ยชาร์จ wireless เนี่ยแค่เราถืออยู่นะครับผมเดินไปที่ไหนในบริเวณนั้นเนี่ยสามารถชาร์จได้เลย
โอ้โห
โหอันนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำๆนะครับผมใครที่ชอบเรื่องราวและล้ำๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe channel ตี๋รีวิวให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มาอัปเดตแบบนี้บ่อยๆนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Mi Air Charge นะครับผมตามที่ชื่อก็บอกไปแล้วนะครับว่าใครเป็นเจ้าของเทคโนโลยีนี้นะครับผมก็เป็นของบริษัทของ
<laughs>
Xiaomi นะครับผมที่เพิ่งโดนประเทศสหรัฐแบนไป
เนียน ยังไม่โดนแค่แบบอันนี้พูดเฉยๆแต่ยังไม่โดนไม่โดน
แล้วยังใช่ไหมโดนแบล็คลิสต์ไปก่อน โดนแบล็คลิสต์เฉยๆ ตรงนี้เนี่ย Xiaomi เนี่ยเขาเพิ่งออกมาพูดแล้วก็มาโชว์เทคโนโลยีของเขานะครับผมให้กับชาวโลกได้ดู
ปล่อยของออกมา
ปล่อยของออกมาเป็นภาพวิดีโอเป็นภาพจริงๆแล้วเป็นแค่ภาพคอนเซปต์อยู่แต่ว่าเขาได้ดำเนินการแล้วนะครับผมโดยเทคโนโลยี
เออ
Mi Air Charge ตัวนี้นะครับผมเขาจะสามารถชาร์จมือถือเรานะครับผมแม้ว่าเราจะอยู่ในบริเวณไหนก็ตามที่ใกล้ๆกับตัวสถานีชาร์จ
เอ้ย
คือตัวนี้เนี่ยเขาจะมีสถานีชาร์จไว้หน้าตามันจะคล้ายๆกับตัวของเครื่องฟอกอากาศ
เออมันจะเป็นกล่องเหลี่ยมๆหน่อย
ใช่ครับน่าจะคล้ายๆกันเลยเสร็จปุ๊บตัวเครื่อง
อ่ะฮะ
<laughs> จะว่าเครื่องฟอกอากาศไม่ใช่ ตัว Mi Air Charge ตัวนี้นะครับผมเขาจะมีเสาอยู่
ครับ อ่า
เขาจะมีเสาเอาไว้ส่งสัญญาณไปในรอบทิศทางนะครับผมเสามีอยู่กี่เสา144 เสา
อืม
นะครับผมในตัวแท่นของเขาเนี่ยจะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Beam Forming
ครับ
นะครับผม Beam Forming เนี่ยมันคืออะไรปกติแล้วสัญญาณมันออกมาจะเป็นกระจายกระจายเป็นวงกลมใช่ไหมแต่ว่า
แบบไปทั่วๆหน่อย
Beam Forming อ่ะมันจะเหมือนเป็นคล้ายๆกับ
กำหนดเป้าไว้ละว่าเราจะต้องไปตรงนี้จะต้อง
ชี้เป้า แล้ว
เข้มข้นตรงนี้ไปเลย
แสงมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับเป็นรูปตัว V ฟึบไปอย่างนั้นนะครับผม่
อา
ก็จะปล่อยกระแสตรงนั้นอ่ะคือจะรวมสัญญาณที่เขาเรียกว่า MM wave หรือว่า millimeter wave อ่ะรวมออกมาแล้วมาเรียงสัญญาณใหม่ให้เป็นกระแสไฟแล้วก็ปล่อยมาด้วยการเทคโนโลยี beam forming มาที่โทรศัพท์เลย
อืมอันนี้ตี๋ไอก็เคยคิดเหมือนกันนะตั้งแต่สมัยก่อนนู้นแล้วแบบการชาร์จมันควรจะมีเทคโนโลยีหรือแบบว่าเออเราควรจะหาอะไรมาเสียบตูดแล้วก็ชาร์จผ่านอากาศไปเลยอันเนี้ยเจ๋งไปเลยมันมีขึ้นมาจริงๆเลย
ใช่ คือในรอบนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องเสียบตูดด้วย
เออ
ไม่ต้องหาอะไรมาติดตัวที่มือถือของเราแล้วแต่ว่ามือถือของเราเนี่ยจะต้องมีเสาสัญญาณมารองรับด้วยเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยืมันจะต้องเป็นเทคโนโลยีใหม่ซึ่งมือถือเก่าเนี่ยอาจจะไม่ได้รองรับ
อืม อ ม ก็ต้องแบบว่า
วงเล็บไม่แน่อาจก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีเทคโนโลยีที่สามารถเสีย
เออมาเสียบตูดแล้วก็ชาร์จอันนี้ได้นะเอออันนี้ก็น่าสนใจมากเลย
บตูด นะครับผม ณเวลานี้เนี่ยมันยังต้องเป็นเสาใหม่
ต้องแบบ
ต้องเป็นมือถือที่มีเสาพิเศษเพื่อรองรับไอตัว
ฝังอยู่ในมือถือ
MM wave เนี่ย millimeter wave เนี่ยที่เรียงสัญญาณมาใหม่ให้เป็นกระแสไฟนะครับผมเข้ากับตัวมือถือของเขานะครับผมซึ่ง
อืม
Xiaomi เขาก็ได้กำลังทดลองอยู่นะครับผม
ครับ
โอกาสสำเร็จเนี่ยเขาก็ดูแล้วน่าจะค่อนข้างเยอะเพราะภาพคอนเซ็ปต์มันก็ดูน่าสนใจมาก
ใช
นะครับผมโดยที่กระแสไฟตรงนี้เนี่ยณเวลานี้ทาง
่
Xiaomi เนี่ยได้แจ้งว่าตัวกระแสไฟที่ปล่อยออกมาเนี่ยจะปล่อยออกมาได้อยู่ที่ประมาณ 5 วัตต์
5 วัตต์
ถ้าใครนึกไม่ออกก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์ของ iPhone รุ่น
อัน แรกๆอ่ะอันจิ๋วๆหน่อย
นะครับผมอันจิ๋วๆเนี่ยที่เพิ่งเลิกแถมไปนะครับผม
ครับ
นะอันนั้นเนี่ยก็ปล่อยกระแสไฟออกมาได้ 5 วัตต์ถามว่าเยอะไหมก็ต้องบอกว่ายังไม่เยอะ
อืม ยังไม่เยอะยังไม่เยอะ
นะครับผมแต่อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้
ถ้าสำเร็จใน5วัตต์จริงๆเดี๋ยวเขาต้องอัปเกรดในเรื่องของความแรงวัตต์ขึ้นมาเรื่อยๆแหละเพื่อให้มันตอบโจทย์กับการใช้งาน
นะครับผม ใช่ แบบ fast charge
อืม
แบบชาร์จเร็วนะครับผมซึ่งไม่แน่อีกอยู่ดีว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมีอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์เสริมมาเสียบกับตัวมือถือในรุ่นเก่าๆให้มีเสาสัญญาณเพื่อรับสัญญาณและชาร์จได้เหมือนกัน
อันนี้ก็คือแบบ
และเขาบอกว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยตัวนี้จะสามารถทะลุทะลวงได้
เออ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 บางคนแบบว่าเฮ้ยสัญญาณตรงนี้เนี่ยเราเอามือไปกั้นเรามีอะไรมาบังมันก็ใช้ไม่ได้แล้วหรือเปล่าอือหือ
ใช่มันมีของแบรนด์อื่นใช่ไหม
มีของโมโตโรล่าเขาก็เหมือนว่าเริ่มคิดพัฒนาระบบนี้มาเหมือนกันชาร์จผ่านอากาศอย่างเงี้ยแต่ตัวของโมโตโรล่าตรงนั้นนะครับเห็นเขามีคลิปเหมือนกันว่าทดลองวางโทรศัพท์นู่นนี่นั่นแต่พอเอามือไปบังตัวส่งสัญญาณปุ๊บอะก็ไม่ชาร์จแล้วอะไรเงี้ย
ครับผม ครับผมคืออาจจะไม่ทะลุทะลวงแต่ว่าไอ้ด้วยเทคโนโลยีของ
อืม
Xiaomi เนี่ยตัวนี้มันเป็น beamforming มันจะมีความขีดจำกัดในการทะลุทะลวงสูงกว่า
เพราะความถี่มันสูงอะไรประมาณนี้นะ
แต่ก็ถือว่าอย่างน้อยๆ2แบรนด์เนี่ยมีเริ่มการทดลองแล้วในของ Motorola เนี่ยมีภาพให้เห็นเลยว่าเฮ้ยสามารถชาร์จได้
อืม มาเป็นคลิปแบบคลิปจริงวางกึ๊กโทรศัพท์อะไรเงี้ย
เป็นคลิปจริงๆแล้วก็เอามือมาบังปุ๊บมันก็ไม่ชาร์จนะครับผมตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะกังวลในเรื่องของสุขภาพหรือว่าเรื่องของ
อืม มันจะส่งผลกระทบต่อคลื่นสมองของเราหรืออะไรยังไงประมาณนี้ไหม
ก็อาจจะต้องรอติดตามกันต่อไปก็แล้วกันว่าในการใช้งานจริงเนี่ยและผ่าน QC จากกระทรวงต่างๆที่
อย่างสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ มันจะมีปัญหาหรือเปล่าแต่ว่าถ้าสำเร็จและโดยที่ไม่มีปัญหาจริงๆเนี่ยก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ปฏิวัติวงการมือถือไปอีกหนึ่ง
ใช
step เลยนะถึงแม้ว่าแรกๆเสามันอาจจะตอนเนี้ยในภาพอะต
่ เครื่องใหญ่มาก
ัวสถานีชาร์จอะใหญ่มากแต่ว่าอีกหน่อยเนี่ย เอาจริงๆของ Motorola ก็เล็กนะ
เออตอนแรกเล็กนะ
และอีกหน่อยอาจจะย่อไซส์ลงแล้วก็เดินไปเราอาจจะไม่ต้องกลัวมือถือแบตหมดก็ได้อีกแล้วอ่ะอีกต่อไปแล้ว
เดินเข้ามาห้องปุ๊บตึ้งอ้าวชาร์จเลย
ใช่เดินเข้ามาห้องปุ๊บตึ้งมันจะเหมือนกับสัญญาณ Wi-Fi อ่ะ
เออ
คือไปเซเว่นปุ๊บอาจจะชาร์จมือถือให้เอง
ถ้าเขาไปตั้งไว้ที่เซเว่นนะ
ใช่เพราะว่าเซเว่นเนี่ยก็ถือว่ามี Wi-Fi ฟรีให้ใช้
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมคือเดินเข้าไปปุ๊บพร้อมชาร์จชาร์จชาร์จ มือถือเราเนี่ยจะแบตหมดน้อยลงเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมีแบตเตอรี่เยอะๆในมือถือแล้ว
อืม
เพื่อพอแบตเตอรี่ในมือถือยิ่งเยอะยิ่งเปลืองพื้นที่
เออใช่
การที่เอาแบตเตอรี่เหลือออกน้อยๆแต่ว่าใส่อาจจะสามารถใส่ชิปนั่นชิปนี่เพิ่มเข้าไปได้เพิ่มเติมมาอีก กลายเป็นว่าอาจจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาในตัวของมือถือก็เป็นได้นะครับผมเพราะว่ามือถือของเราเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องชาร์จแบตบ่อยๆแล้วเพราะว่าเดินไปที่นั่นที่นี่มันก็ชาร์จให้นะครับผม
อ่า อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับผมที่อาตี๋รีวิวหยิบมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับและคาดว่าน่าจะ พลิกโฉมวงการสมาร์ทโฟนไปไม่มากก็น้อยเลยแหละนะครับผมถ้าเทคโนโลยีสำเร็จนะครับผมจากรายงานของ
ปฏิวัติเลยแหละ ใช่
Xiaomi นะครับผมได้แจ้งว่าอาจจะไม่ได้พร้อมจำหน่ายในปี 2021 นี้นะครับผมแต่ถือว่าก็เป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นอาจจะไม่ใช่ปีนี้แต่อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้นะครับผมถ้าทุกอย่างมันราบรื่นดีนะครับ
ครับ อืม ถ้าแบบอาจจะแบบพอปล่อยคอนเซปต์ออกมาคนฮือฮากับการตอบรับนี้เขาอาจจะแบบเร่งการทำโปรเจกต์ตรงนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ได้นะ
เร่ง ใช่ใช่บางทีมันก็เป็นการโยนหินถามทางดูว่าปล่อยโปรเจกต์นี้ออกไปคนให้การสนใจมากน้อยขนาดไหนนะครับดูในคอมเมนต์เนี่ยก็ถือว่าหลายคนเนี่ยให้ความสนใจมากๆเลยมันดูแบบล้ำเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำมากๆคอมเมนต์ส่วนหนึ่งก็บอกว่าเรื่องสุขภาพก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับผม
อืม เออเรื่องแบบคลื่นนู่นนี่นั่นนะ
แต่จริงๆแล้วอยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อก่อนเราก็เคยกลัวสัญญาณ Wi-Fi กันเหมือนกันนะ
เออ
เราเคยผ่านจุดนั้นมาเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็ชินกับ Wi-Fi แล้วก็ไม่ได้กลัวมันเลย
ใช่อย่าว่าแต่เมื่อก่อนสัญญาณ
นะครับผม
Wi-Fi เลยแค่ขึ้นโทรศัพท์มือถือปกติเนี่ยเขายังกลัวกันเลยเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนแบบเปลี่ยนมาจากโทรศัพท์บ้านมาเป็นแบบโทรศัพท์ไร้สายอย่างเงี้ยเขาก็กลัวเรื่องของคลื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ครับผมซึ่งตอนนี้ทุกคนใช้กันหมดทุกบ้านแล้วนะครับผมไม่แน่เหมือนกันเรื่องสถานีชาร์จแบบ
ใช้หมดแล้ว
ไร้สายMi Air Charge ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นมาตรฐานในอนาคตเหมือนกันนะครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมใครที่คิดว่าเรื่องนี้มันว้าวนะครับผมอย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะครับผมและอีกหนึ่งเรื่องสำคัญอย่าลืมกดติดตาม Subscribe Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาตามเรื่องเทคโนโลยีแบบนี้บ่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ